นี่เรายืนคู่กับน้องวัดเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่อยู่คู่น้องวัดเลยนะ
สวย
สวยป่ะ
อ่ะ
ใครสวย
หนู
เอออย่าบอกพี่หนุ่มสวยไม่ใช่
서성이게 만들어버린 너 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 없어 너에게 잘 보이려 화장을 하고 머리를
ว่าไงครับ
เวียนหัว ช่วยด้วย
นี่
นี่เวลาหนูทำงานนะ ตา ตาจะดูหูฟังนี่หูฟังนี่
อืม อืม
ทุกอย่างจะอยู่ในฝั่งก็ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่ง
อืม หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน สวยแซ่บซิ่งนะพิกัดตลาดนัดบางทรายนะ คนลุมล้อมเต็มร้านเลยนะนี่นะโอ้โห ทักทายน้องฝนในร้านกันนะครับ นะให้ดูคนนะให้ดูคนก่อน
เรียบร้อยแล้ว
มาก็มาเจอน้องวัดเลยนะครับ น้องวัดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทางนี้ครับ <laughs> นี่มาทำอะไร
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีค่ะ
มาทำอะไรโอ้โหนี่นะ
กำลังจัดออเดอร์ให้ลูกค้าค่ะ ตอนนี้
นี่เป็นยกรถสวัสดีครับน้องฝน
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
นี่มาแล้ว
อาจจะไม่ค่อยได้พูดคุยนะคะ ให้พี่หนุ่มนะคะดำเนินรายการไปเลยนะคะ ต้องกราบขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
ตลอดอ่ะ ทิ้งกันตลอดอ่ะ
โยนแล้วโยนให้แล้ว
<laughs>
หนูไวนะ หนูโยนให้เลยนะ พิธีกรน่ะ
นี่ แล้วพี่เป็นคนพูดไม่เก่งด้วยนะ
ค่ะ
สี่
น้องวัดภาค อันนี้เป็นยำอะไรน้องวัด
อันนี้เป็นยำยกรถนะคะพี่หนุ่มในกรณีดำยกรถในราคา
ราคาครับ
400 บาทจะได้ 9 อย่างนะคะ
มีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
มี 5 ไข่ 5 ไข่ของเราก็ประกอบไปด้วย ไข่แดงไข่ปูไข่โรเซียวไข่แมงดา
อือฮึ อืม อืม
ไข่ปลาหมึก
อืม อือฮึ
ของสดก็จะประกอบไปด้วยแซลมอน ปูม้า หอยแครงและกุ้งค่ะ
อืม อือฮึ9แล้วเหรอ
อันนี้หมายเลข 11 ถึง 36
วันนี้เรายืนคู่กับน้องวัดเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะ นี่อยู่คู่น้องวัดเลยนะ
โอ้ยสวย
สวยป่ะ
อ่ะ
ใครสวย
หนู
เอออย่าบอกพี่หนุ่มสวยไม่ใช่ ไปดูน้องวัดนะ นี่ แซลมอนนะแซลมอน
นี่นะคะ เรามีสถาปนิกนะคะ มาพิจารณาโครงสร้างซาเล้งนะคะ แล้วก็พัฒนาธุรกิจนะคะ เริ่มจากระบบไฟ ระบบพัดลม แล้วก็ระบบห้อยทิชชู่
นี่พัดลม เอาเปรียบนะเย็นคนเดียวนะวัด
<laughs> ที่ร้านเรามีแต่นักประดิษฐ์
อ๋อกดปิดก่อน
เออซี่ได้กะสร้างเถาะเออบ่หูน้ำเพิ่นดอกย่ายเออ
อันนั้นแหละซีน่ะล่ะ จักแม่นยัง
นี่อันนี้ก็ตักไข่หมึกเพื่อความเร็วนะรอน้องฝนนะ สวัสดีครับคนตักไข่หมึก ชื่ออะไรวะตั้งนานถ่ายตั้งนานไม่รู้จักชื่อ
น้องตองใช่ อันนี้
น้องอะไรนะ น้องตองนะ
อยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกแล้วไงเฮีย
<laughs> อยู่ตั้งแต่บุกเบิกยังไม่รู้จักชื่อน้องเลย นี่
พี่ตองพี่ไม้พี่ป๊อปเนี่ยรุ่นบุกเบิก
จำได้คนเดียวน้องเนย
ค่ะ
<laughs> นี่
เดี๋ยว6 กล่องใช่ไหมนะ
นะแซลมอนชิ้นโตๆเลยนะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆขาย
หั่นเล็กไม่เป็นจะหั่นมือตัวเอง
ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะนี่นะ นะวัตถุดิบที่นี่ก็จะสดสะอาดใหม่นะทุกวันนะครับ นี่นะ มาตรฐานนะครับนี่ไปแล้ว
หมดเลยใช่ป่ะนะรอบนี้หมดเลยใช่ป่ะหมดไข่ทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่มไข่ด้วยนี่
อะไรนะ
EP ที่แล้วนะเราเปิดไปแล้วนะเมนูนี้นะ
ไม่ต้องมาขายใครก็ขายตอง
EP ที่แล้วผมเปิดไปแล้วนะ เป็นเมนูใหม่นะยำหมึกไข่ก็มีนะครับ
มันแล้วแต่จะได้มาพี่ เราบังคับมันไม่ได้
นี่จะหมดแล้วด้วย เป็นหมึกกล้วยเลยนะหมึกกล้วย
หมึกกล้วยหมึกเรือก็จะตะมุตะมิตะปิตะปะ
จะแซ่บกว่าหมึกอินโดนะ
ว้ายเหลือแต่ของพี่ป๊อปแล้วเนี่ย ไปค่ะ
อันนี้ของ ไข่ปูไข่หมึก
นี่อันนี้
ฟ้า บอกอันนั้นเลยนะว่ามีอะไรบ้าง
ยำไข่ปูไข่หมึกดูหน่อยน้องวัดโอ้โหจุกนะนี่นะ
ไข่ไข่ปูไข่ปลาไข่แมงดา
ปูปลาแมงดาม้าตัว
แมงดาม้าตัว วัดคิวที่18ปูปลาแมงดาม้าตัว
ฮะ อะไรนะ
18
18
ปูปลาแมงดาม้าตัว
ปูปลาแมงดาม้าตัว เหรอ
ไข่ปลา ไข่ปูแล้วก็ม้าตัว
อ๋อปูม้าเป็นตัวไม่ใช่ไข่ปูม้านะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ห้าไข่ไม่เอาแมงดาของเดลิเวอรี่
ไข่ปูก็มีนี่แบบนี้เท่าไหร่น้องวัด
แบบนี้มัน
200 ป่ะ
200 กว่า
ไม่เอาไข่อะไรนะ
ไม่เอาไข่แมงดา
100หรือ100 กว่าหรือ200นี่แหละ มันหักตรงนั้นหักตรงนี้18ครับผม
นี่ลูกค้าไม่เอาไข่แมงดาจ้ะห้าไข่
ไม่เอาไข่แมงดานะ
ของพัด
ห้าไข่ไม่เอาแมงดา
อันนี้แซลมอนหมด
แซลมอนกี่อันคะ
7
พุ่งพี่ เอาไปก่อนเพราะมันเลยตรงนี้คืออีเต็มเลย
แต่วันนี้พี่หนุ่มมาพี่หนุ่มไม่ชอบอะไรประทับใจอย่างเดียวน้องฝนวันเนี้ย
อะไรนะคะ
พี่หนุ่มประทับใจอย่างเดียว นี่เขียนขอบตานี่ไหนหลับตาหน่อยหลับตาหน่อย
เอ้ยไม่ต้องห่วงหรอก
นี่
ผลของการหยุดหลายวันมันเปิดก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเบ้า
ใช่ไหม
ก็จะเป็นเบ้าตาประมาณนี้
พรุ่งนี้ก็จะไม่แบบนี้ พรุ่งนี้ไม่แบบนี้แล้วนะพี่หนุ่ม
ใช่ไหม
นาน
เพราะที่ยกรถเหลือไหมตรงนั้น
ไม่รู้
มันน่าจะมีนะ
ไม่มีไม่มี
เต็มเอียดเลียดเลย
วันนี้ก็ด้วยแซลมอนนะน้องฝนนะ
ค่ะ
ยำแซลมอนนะครับนี่ หั่นกันแบบไม่ยั้งเลยนะ
รอบนี้นะ
แซลมอนก็ชุด150 บาทนะ ยังราคาปกติอยู่นะฝนนะ
ปกติ
นี่แซลมอนชิ้นโตๆ150นะ
นอร์เวย์ไม่ต้องห่วงแพงอยู่แล้ว
แซ่บซิ่งค่ะ
แซลมอนชิ้นโตๆไปเลย วันนี้เรายืนคู่กับน้องวัดเลยนะ
FC กรุงเทพนะคะเจอกันแน่นอนนะคะประมาณ ปลายเดือนเอ้ยกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะเดอะมอลล์บางกะปิชั้น1ค่ะ
เดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่แล้ว
มันเป็นงานอะไรน้องฝน
อ๋องานออกบูธของรายการผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
อ๋อ วันเดียวเหรอฝนไปวันเดียว
สาม หนูไป2 วันพี่
ไป2 วันนะเจอกันได้นะ FC กรุงเทพนะกรุงเทพเยอะนะ FC
ประมาณกลางเดือนพฤศจิกา
กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับไม่ต้องเดินทางมาถึงชลบุรีนะ
ใช่วันไหน วันไหนเดี๋ยวฝนจะแจ้งลงให้ทราบทางหน้าเพจกับหน้า
เดี๋
Facebook อีกทีหนึ่งค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
ยวน้องฝนจะไปหาถึงกรุงเทพเลย
เจอกันค่ะ
ชิ้นแบบ เต็มปากเต็มคำเลยนะ
ขอโทษค่ะ
อันนี้แซลมอน บวกกุ้งบวกไข่หมึก
กุ้ง ไข่หมึก
กุ้งไข่หมึกแล้วอะไรอีกเอ่ย
แซลมอน
แซลมอนนะ
กุ้งหมึกม่อนพี่ใช่ปะ
วิ
กุ้งสาม
กุ้งสาม ดูตักกันแบบจุกๆเลยนี่ บางทีเราดูร้านอื่นจะนับตัวนะแต่ร้านนี้ไม่นับนะ
เจ้าของร้านกุ้งเขาบอกใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยนะ ได้สปอนเซอร์มาแล้วนะ
ห้าไข่เท่าไหร่เจ๊เจ๊ <laughs> นะเออนั่นแหละเป็นไปเถอะ
<laughs> ทำงานเป็นอะไรก็เป็นไปก่อนนะ ก็ใจไกลๆหน่อยนะน้องฝนแอบไปข้างล่างนี่
เครื่องเดียวนะ
นี่เป็นยำห้าไข่ปกติเหรอฝน
โทษนะคะ ห้าไข่ปกติค่ะ
นี่ ปกตินะครับ นี่นะ
อันเดียว
เติมไข่ให้หน่อยค่ะ ไข่ปลาค่ะนั่นแหละทุกไข่นั่นแหละ ปลาแมงดาปู
นี่น้องวัดก็ทำงานอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูให้ดูให้ดูนี่ แจกของนะ
เอ้า ห่วย
อันนี้เลย
ยังแป๊บนึง
ของตองสอง
เลยให้มัน
แม่ส่งไข่มาให้หนูเดี๋ยวหนูเทเอง
ไม่ได้นะ
อันนี้สามไข่ ปูแมงดาหมึก
อันนั้นแมงดาหมึกใช่ป่ะพี่
เอาหมดค่ะ จ้าจ้าแป๊บหนึ่งนะ
สองอันนั้นทำสามไข่หรือสองไข่อะ
สามไข่
ขอปูแมงดาหมึกก่อน
แมงดากับหมึกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่เป็นยำห้าไข่นะ200 บาทนะครับ
สองหนึ่ง
มี2 ไข่
แมงดาหมึก
แมงดาหมึกจุกๆล้นกล่องนะ
แม่ส่งมาเลยเดี๋ยวหนูเติมไม่ต้องไอ้นี่ไวๆเลย
เหลือสองเหลือสามไข่เหลือก็เหลือสองไข่
เติมวัตถุดิบแล้วนะครับ
นะครับหอยแครงขาดหนึ่งครับ ใช่ แมงดา
มาแม่
ในนี้มันไม่มี
ปลามา
แมงดาเอาไหม
แมงดาเอาค่ะมาเลยมาเลย อัดมาเลย
ปูเรียวเซียวแมงดาเรียวเซียวแมงดาหมึก อันเอาพี่อันนั้นไปอะไรนะ โอเคเหลือสามไข่
ปูแมงดาหมึก
ใช่ใช่
อีกอันเหรอคะ
ปูแมงดาหมึก3ไข่ ก็จะ180 บาทเนาะ
อันนี้
ปูแมงดาหมึก
ปูแมงดาหมึก
อ๋อยกรถ5ไข่ปิดเลยค่ะ
พี่นะครับขอปูหมึกแดงเค็ม
แม่ ไม่มีไม่มี
สามไข่นะสองอัน
ไม่มีอ๋อมีเดี๋ยว
เอานี้ไว้ในนี้เลย
แมงดาหนูจะไว้ตู้หน้าเลย คือ
สองอันใช่ไหม
ใช่ครับ ปูไข่ปลาหมึกไข่แดงเค็ม
ไข่ปูไข่หมึก ไข่แดงเค็ม
อะไรอีกอันหนึ่ง
แล้วก็อีกอันหนึ่งไข่ปลาเรียวเซียวไข่แมงดาไข่ปลาหมึก ปกติยกเลยปกติ6 ฟอง พี่ต้อง แล้วก็
หมึกปลาดา
อ่าฮะ
นี่หมึกปลาดา
ปลาแมงดาแล้วก็ยังเนี่ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว พี่สมชายนะกล่องให้ด้วยนะเพราะว่าที่พวกเขามาสามไข่บอกปูม้า อะไรนะ
ไม่เอาแกงบกไก่
ไม่ยก นะก็ไปดูคิว
สามไข่บวกปูม้ามาเพิ่มไข่แมงดานะนี่นะ
อ่ะหนู ไปแล้วไปแล้ว
18มี2อันค่ะแม่
ไปอันนี้รอบใหม่นะ
ดูก่อนไงว่ามันเขียน
แล้วก็18หมายเลข
น้าตุ๊กรอบใหม่ยกรถมีกี่อันเอ่ย
พี่ตอง19ครับอันเดียว
4 อันหอยตอง2อัน
20ปกติ6 อันนั้นอันเดียวนะ20แล้วก็แซลมอน
เป็นยกรถนะครับ
อยู่ๆขึ้นมาไม่เอาหอยแครงหมด
อันนี้ไม่เกี่ยวเด้อ ไม่เกี่ยว
ก็เลยงงใช่ไหม
อยู่ขึ้นมาไม่เอาแครงไก่ คือเอา คืออะไร
อันนี้ไปเลยนะ แล้วก็ใส่ถุงด้วยกัน
นึกว่าจะไปเมืองเลย
ห้าไข่ขอไม่แมงดา
น้าตุ๊กใส่มา ขาด
อันนี้ของเบอร์ไหนอะลูก
ตามนั้นค่ะแม่เดี๋ยวหนูบอก
แซลมอนสามแล้วบินไปนะ ไว้ข้างล่างมีแซลมอนปะ
ว่าไงครับ
เวียนหัว ช่วยด้วย
นี่
นี่เวลาหนูทำงานนะ ตาจะดูหูฟังนี่หูฟังนี่
อืม อืม
ทุกอย่างจะอยู่ในสามต้องฟังนี่ฟังนี่ฟังนี่
อ
ขอห้าไข่ก่อืน
ม
ห้าไข่อันนี้ไม่เอาแมงดานะเปลี่ยนเป็นไข่หมึกแทน
แมงดาใช่
<laughs>
เอาไปแล้ว
นี่
เฮ้ ยังไงวัด
ไม่เอาแมงดาแต่เพิ่มไข่หมึกแทน
โอเค
นี่ไม่เอาแมงดาเพิ่มไข่หมึกแทนนะ
อันนี้บอกไข่หมึกให้หน่อยหมึกไข่อันเนี้ย หยุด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  อ่ะพี่ใช่ใช่ใช่แม่ตามนั้นใส่ถุงเลยหนูจะงงหนูจะบอกเขาว่ามันเหลืออะไรไม่เหลืออะไร ยกรถไปสองห้าไข่ไปแล้วสองแซลมอนขาดหนึ่ง
จับเลยนะ
มาตามด้วยห้าไข่นะอันนี้ยกรถนะครับ
อยู่ในบินรวมอ่ะพี่เดี๋ยววัดให้ดูให้ ได้พี่
ถ้าวัดบอกขาดอะไรจับเลยจับใส่เลยจะได้ไม่ช้า
ม่อนขาดสอง
ม่อนขาดสองก็บอกนะเลยฉันได้ยินแล้วฉันจะได้ทำ
อ่ะ ไข่ปูแมงดาหมด ปูอ่ะเธอขอแมงดา
แกะแกะแกะ
อ่ะมีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
โอ้ย
แป๊บหนึ่ง
นี่แซลมอน สองชุด
อืม อืม ต้องมีคนแอบ
ขาดแซลมอน
ฮะ
จิกแซลมอนไปอ่ะ
ไปก่อนก็ได้
ถามจริง
อืม
มีกิ๊กด้วยเหรอ
นี่เดี๋ยวหนูจะติดกล้องวงจรปิดไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่
<laughs>
อ้าวไปหนู
นี่
โอ้ยหนูเวียนหัว เวียนหัวกับไข่
ก็น่าเวียนหรอกพี่หนุ่มดูยังเวียน
โอ้พี่หนุ่มใช่ไหมเวลาพี่หนุ่มมันถ่ายไอ้ถ้าเลนพี่หนุ่มซูมต่ำๆหนูจะไม่ค่อยมองกล้องเลยโอ้โห
ใช่ไหม
เมามาก อุ้ยแม่พระ เมามากบอกเลย ภาพมันสมจริงเนาะมันแบบ
ใช่
standby รอเลยค่ะคุณยาย อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาปิดท้ายที่ชุดนี้เลยนะครับ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์
ยัง
อ้าวเหรอ หนูซ้อมอ่ะ หนูต้องพยายามปรับคีย์ให้เป็นคีย์เดียวกันกับพี่หนุ่ม
แป๊บหนึ่งแม่หนูดูอยู่
ใช่ไหม ปิดท้ายที่แซลมอนนะครับ
1 2 3 4 5 6
เวลาไปดูกล้องพี่หนุ่มสมจริงเหรอ
สมจริงมากพี่
ชิ้นหนาชิ้นโต เล็กๆไม่ใหญ่ๆเอาไปเลยน้องฝนบอกนี่400 บาทนะชุดนี้นะ
ขาดน้ำเหรอคะ ขาดน้ำเหรอพี่ อ่ะพี่ตอง
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ
หอยแต้งหอยแครงขาดหนึ่งค่ะ แม่ยกลง ยกลงหน่อยจ้าโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องฝนปิดคลิปให้นะเดี๋ยว ให้เสร็จกล่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวน้องฝนปิดคลิปให้ โอเคครับน้องฝนปิดคลิปหน่อย
สำหรับคลิปนี้นะคะคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel และช่องแซ่บซิ่งซูซ่าชาแนลด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเร็วๆนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
สู้ซ่า เดี๋ยวพบกัน EP ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ <chuckles>